เจอเพื่อนทักทายกัน พูดคำว่าอีดอกโอ้ตกใจมากค่ะ เพื่อนกันเขาทักกันแบบนี้เหรอคะหอมก็ตกใจ อยากรู้ว่ากว่าจะชินคำนี้ต้องฝึกเท่าไหร่ต้องทำยังไง ตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้หอมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ตอนที่เข้ามาเรียนในไทยใหม่ๆนะคะ คือมันก็จะมีที่เราต้องปรับตัวนะคะ ง่ายๆก็คือไม่ว่าจะไปเรียนที่ไหนเราก็ต้องปรับตัวนั้นๆ แต่ที่พลิกมากก็คือตอนที่เข้ามาเรียนได้สักพักนะคะ เทอมหนึ่งเนาะ แล้วก็เราจะไปเรียนวิชาอื่นอย่างนี้เนาะ เรียนรวมกันกับห้องเอ่อเป็นคณะอื่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนคนไทยนะ เพื่อนคนไทยกับหอมเนี่ย เราก็เดินไปด้วยกันอย่างเนี้ย แล้วก็เพื่อนก็ทักกับเพื่อนของเพื่อนเนาะ เหมือนเพื่อนหอมเนี่ยไปทักกับเพื่อนของเขาอย่างเนี้ย เขาก็ทักว่าโอ้ยอีดอกอย่างนี้นะ แล้วหอมก็แบบตกใจคือแบบหน้าเวอร์มาก คืออะไรอ่ะ แล้วแบบ คือ คือ คือที่ ที่เชียงตุงเหมือนหอมเขาเนาะ อย่างเนี้ยมันคือ เอ่อ ไม่เคยมีแบบนี้ แล้วก็แบบรู้สึกเหมือนคำนี้มันจะแบบสำหรับตัวหอมนะ เหมือนจะแบบคำที่แรงนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ โอ้ ตกใจมาก แล้วเราก็เวอร์เวอร์แล้วก็เดินขึ้นบันไดไป แล้วก็เข้าห้องเรียนจนเรียนเสร็จอย่างนี้เนาะ แล้วก็วันนั้นเราก็ไปพักทานข้าวเที่ยงกันแบบนี้นะคะ แล้วก็หอมก็ถามเพื่อนว่า เออ คำเมื่อกี้อ่ะ มัน มันไม่ใช่คำด่ากันหรออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วหอมก็ถามเพื่อน แล้วทีนี้เพื่อนก็แบบหัวเราะใส่อ่ะ คือแบบ เราก็ไม่เคยเจอแบบนี้เนาะ เพราะว่าเห็นแต่ในทีวีในละครอะไรแบบเนี้ย เขาจะชอบด่ากันด้วยคำแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยลองถามเขาดูว่า เอามันเป็นคำอะไร มันไม่ใช่คำด่า เพื่อนก็ตอบมาว่าคำนี้คือมันปกติมากสำหรับเอ่อคนเป็นนักศึกษาไทยคนไทยอะไรแบบนี้ที่แบบเป็นเพื่อนซีกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็บอกแบบนี้ว่าถ้าเพื่อนซีกันน่ะก็คือใช้คำนี้ได้ ถ้าเพื่อนที่เราไม่ได้สนิทหรือว่าเพื่อนไม่ซีกันแบบนี้ ถ้าไปพูดแบบนี้เขาก็อาจจะแบบเอ่อไม่พอใจอะไรแบบนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เออเราก็เลยต้องปรับต้องยอมรับเลยนะคะว่าปรับตัวนานมากกว่าจะชินกับคำว่าที่เพื่อนเขาคุยกันแบบนี้ใช่ไหมคะ บางทีแบบโอ๊ยตกใจอะไรแบบนี้แบบเออไปเจออะไรแบบที่ เหมือน อะไรอะเหมือนของตกอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นคำอุทานออกมาว่าโอ๊ยอีดอกอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีคำอย่างนี้ออกมานะคะก็เลยนานมากกว่าจะแบบเอ่อ ปรับคำนี้ได้แบบ ใหม่ๆมันก็ไม่ชินอยู่แล้วเนาะก็จะแบบมีสะดุ้งอะไรนิดนึงนะคะ ก็อยู่นานๆนานไปนิดนึงแล้วก็จะคุ้นชินกับคำที่เขาใช้แบบนี้ประจำนะเออใช้ทุกวันทุกวันเหมือนเราได้ยินบ่อยๆอย่างเนี้ยก็เออชินไปนิดนึง แล้วก็อีกอย่างนะที่แปลกมากก็คือ ใช้อันนี้เป็นกูมึงอะไรประมาณเนี้ยคือแบบที่บ้าน ที่บ้านอะเหมือนเออเพื่อนกันแบบนี้เนาะแต่บางกลุ่มบางคนเขาก็เอ่อใช้อยู่เนาะพูดอยู่ไม่ใช่ว่าไม่พูดนะคะแต่สำหรับหอมเออคิดว่า มันมันมันจะแรงนิดนึงเนาะสำหรับหอมอะเอ่อ เพื่อนกันเขาก็จะเรียกว่าเออมึงมึงมึงอย่างเงี้ยอันนี้ของกูนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะถ้าเวลาเขาคุยกันอะไรแบบเนี้ย แต่สำหรับหอมอะคืออ่า ก็จะไม่ใช้คำว่ากูมึงเนี่ยถึงตอนนี้นะผมก็เรียนมาตอนนี้ก็นานแล้วเนาะก็ยังไม่ค่อยใช้ไม่ใช้เลยนะคะคือคำว่าของกูของมึง หอมจะใช้คำพูดอ่ะกูกับมึงเนี่ยคือใช้น้อยมากใช้กับสำหรับเอ่อที่ที่บ้านนะ ที่เชียงตุงนะหอมก็ใช้กับ เพื่อนไม่กี่คนนะมีไม่เกินห้าคนมั้งคะที่หอมใช้นะที่อันนี้เป็นของกูของมึงแต่บางทีก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆนะเอออันนี้จะใช้คำว่าอันนี้ของซูอันนี้ของตู้อะไรแบบเนี้ยเออภาษาเขินภาษาเขินก็อันนี้หอมจะใช้คำว่าเอออันนี้ของซูอันนี้ของตู้เนาะซูก็จะแปลว่าเออเอ่ออันนี้ของเธอนี่ของตู้ตู้ก็คือใช้แทนคำว่าเราอันนี้เป็นของเรานะอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็เอออันอืม ภาษาไทยใหญ่กับเขินก็คล้ายๆกันนิดนึงนะ อันนี้เป็นของซูซูก็คือซูก็คือของเธออันนี้ของเฮาอะไรแบบเนี้ยก็คือใช้คำว่าอันนี้เป็นของเรานะอย่างเงี้ย มันก็คล้ายๆกันนะคะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนาะก็นี่ใช้คำว่ากูมึงนี่คือเขาบอกว่าเพื่อนบอกว่าเออเป็นเบสิกมากเลยเป็นคำพูดพื้นฐานมากคือแบบ มันมันไม่ได้เป็นคำอะไรที่แบบ เออดูไม่ดีไม่เพราะอะไรแบบนี้นะแต่สำหรับความคิดของหอมนะคือว่าเออมันแปลกมากรู้สึกแบบ มันแรงหน่อยไหมอะไรแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราจะไปพูดกับเพื่อนเราอะไรแบบเนี้ยก็จะอันนี้ก็เป็นความแปลกของหอมนะตอนที่เข้ามาเรียนไทยเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่พูดเลยนะคะไม่ไม่พูดคำ ว่ากูมึงกับเพื่อนของคนไทยที่อยู่ไทยที่หอมเรียนตอนนี้นะไม่ใช่คำพูดว่ามึงกับกูเลยนะ แล้วอื จะเรียกเพื่อนยังไงนะคะ ส่วนมากหอมก็จะเรียกชื่อเพื่อนไปเลยว่า เออเออสมมติว่าเพื่อนชื่อ เออ อะไรดีอะยกตัวอย่างอะไรดีอะก็ไม่รู้นะ เออเพื่อนชื่อว่า เออ เอ แล้วกันเนาะง่ายที่สุด เออเพื่อนชื่อนายเออย่างเงี้ยแล้วก็เออเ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 ราขออะไรหน่อยสิขอช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ คำว่าเออเธอไม่งั้นก็เออเธอเธอจะเรียกเขาอย่างนี้เอาอะไม่ได้เรียกชื่อว่าเออมึงมานี่หน่อยสิอะไรแบบนี้หอมก็ยังไม่เคยพูดนะแล้วแทนตัวเรายังไงนะคะหอมก็เออแทนในตัวเราว่าเอออันเนี้ยช่วยเราหน่อยนะเราไม่รู้นะเราขออันนี้ก็ใช้ว่าคำว่าเราเราเราอย่างนี้เอาเนาะไม่ได้ใช้คำว่าเออเนี่ยช่วยกูหน่อยสิอะไรแบบนี้หอมก็ยังไม่เคยนะคะอันเนี้ยนี่ก็จะเป็นแปลกนะข้อที่สองเนาะข้อที่หนึ่งก็เพื่อนเออนี่ตกใจที่สุดนะคือเออเลือกเป็นอันดับหนึ่งก็คือเรียกเพื่อนว่าอีดอกนะคะ <laughs> อันนี้คือต้องเพื่อนสนิทกันเท่านั้นนะเวลาเจอหน้ากันอย่างเนี้ยเขาก็พูดว่าโอ๊ยทักทายกันด้วยคำแบบนี้นะคะอันนี้ข้อที่หนึ่งเนาะ ข้อที่สองก็คือเอ่อใช้คำพูดที่เอ่อ เป็นกูกับมึงอะไรแบบเนี้ยแทนตัวกันอย่างนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นพริกที่สองแต่ความประทับใจอันนี้เป็นข้อที่สามนี่ขอพูดเป็น ความประทับใจกันแล้วกันเนาะประทับใจเนี่ยคือ ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเทอมหนึ่งเนาะคือหอมไม่รู้จักใครเลยในห้องเรียนเนาะแล้วก็ในห้องอ่ะมันเป็นเพื่อนคนนึงเนาะคือแบบ เรียนละแล้วก็จะไปพักเที่ยงกันแล้วเราตอนนี้ก็จะไปทานข้าว ปกติหอมใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไปทานข้าวคนเดียวแบบเนี้ย เออแล้วทีเนี้ยมีเพื่อนคนนึงแล้วก็ยังประทับใจถึงทุกวันนี้เลยนะคะเพื่อนคนนี้ก็ ชวนว่าเขาก็ไม่กล้าคุยนะแต่เขาก็เดินเข้ามาเขาไม่ได้ไปเข้าหาเขาก่อนเนาะเขาก็แบบมาทักหาเราเขาเห็นว่าเราไม่มีเพื่อนอะไรแบบนี้แล้วก็กลัวแบบ เออเราปรับตัวอะไรไม่ได้อย่างนี้เนาะแล้วเขาก็แบบ เข้ามาทักเขาว่าเออไปเราไปกินข้าวกันอะไรแบบนี้นะคือแบบมัน ไม่ว่าใครก็น่าจะแบบซึ้งอ่ะมันเป็นไม่รู้จะพูดยังไงนะคะคือแบบ เราอะมาอาศัยอยู่ในประเทศเขาไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออมีเพื่อนคนเนี้ยเขาก็มาทักเราว่าเออ ไปเราไปกินข้าวกันอย่างเงี้ยคือแบบเออหัวใจพองโตเลยแล้วก็แบบภูมิใจมากคือแบบโอ๊ยทำไมเขาอันนี้คือความภูมิใจของหอมเนาะสำหรับเพื่อนคนนั้นเนาะคือแบบ เออมีน้ำใจอะเออเหมือนเหมือนเห็นเราอยู่ย้ายมาจากต่างถิ่นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ เออเห็นถึงว่าไม่มีเพื่อนอะไรแบบนี้อ๋อเนี่ยค่ะนี่คือความประทับใจนะพูดพูดไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะซึ้งเดี๋ยวก็จะร้องไห้เนาะอันนี้พูดเมื่อไหร่ก็จะแบบซึ้งอยู่คนเดียวตลอดเวลาเลยอันนี้นะคะ เอ่อ สำหรับหอมนะคือแบบไม่ว่าเราจะเป็นไปอยู่ที่ไหนหรือว่าไปเรียนที่ไหนนะคืออันดับแรกเราก็ต้อง ปรับตัวนะคะปรับตัวนี่คือสำคัญมากเพราะว่าบ้านหอมประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกอย่างนึงใช่ไหมคะแล้วก็ เหมือนหอมย้ายมาเรียนที่ไทยอย่างเงี้ยประเพณีของเขาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแม้ว่ามันจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะเพราะว่า ที่หอมอยู่เชียงตุงเนาะแล้วก็มาอยู่ที่ไทยเนี่ยมันก็เป็นภาคเหนือตอนบนเนาะซึ่งประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆมันก็จะคล้ายคลึงกันมากมันไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะก็คือยังไงแต่ยังไงเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับสังคมนั้นๆให้ได้นะคะถึงแม้ว่า หนึ่งวันมันอาจจะไม่ได้เออเราก็ค่อยๆปรับตัวไปทีละน้อยนะคะเหมือนเช่นคำพูดที่แบบเออเราที่ไม่ค่อยคุ้นชินไม่เคยแบบคิดว่ามันจะรุนแรงสำหรับเรานะแต่ว่าเออเราก็ค่อยๆปรับตัวเรียนรู้ไปว่าวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็เออ มัน ก็ก็นั่นแหละค่ะก็คือเราต้องปรับตัวนะที่สำคัญนะคะปรับตัวอยู่ให้ได้นะคะอ่าแล้วเราก็จะแบบสนุกแล้วก็มีความสุขกับมันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเล่าประสบการณ์เนาะมีทั้ง ความภูมิใจความประทับใจมันมีเยอะมากแต่อันนี้คือแบบ หอมที่หอมยก ตัวอย่างมาหนึ่งข้อสำหรับแบบเพื่อนที่แบบ มิตรภาพของเพื่อนนะคะคือแบบต่างแดนเหมือนเราเป็นคนต่างแดนต่างถิ่นอย่างนี้มาอยู่ที่ไทยเนาะอันนี้ก็คือเป็นความเป็นมิตรภาพสำหรับเพื่อนกับเพื่อนเนาะแบบ มารู้จักกันอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบ มีความแบบตกใจนิดๆนะคะกับคำพูดอะไรแบบนี้แต่มันก็มีเยอะมากเช่นแบบไปไหนก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนสวัสดี ไป ก็มาก็สวัสดีจะกลับก็เออสวัสดีอย่างนี้นะคะก็ที่เชียงตุงเราจะแบบ มีอยู่นะคะแต่ว่าการศึกษาของที่นู่นกับที่นี่มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะก็คือเราต้องมีสัมมาคารวะอันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะที่หอมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนรู้กันนะคะว่า มาอยู่ที่ไทยมีความสุขไหมก็คือ มีความสุขมากค่ะแล้วก็ ได้มิตรภาพดีๆนะคะได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายจากที่แบบที่ที่บ้านไม่ไม่ไม่มีนะคะก็คือไม่เคยสัมผัสมากกว่านะคะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะแต่อาจจะมีอยู่แต่หอมไม่ได้สัมผัสกับมันนะคะก็ได้มาสัมผัสจากที่ประเทศไทยอย่างนี้นะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ